แจม ฟิล์มขึ้นแท่นคู่จิ้นห้างแตก แฟนคลับแห่กรี๊ดแน่น ขึ้นแท่นคู่จิ้นคู่ใหม่ ฟิล์ม ธนภัทร แจม รชตะ จากละครคุณชาย สร้างปรากฏการณ์ฟีเวอร์สนั่นเมือง ในงานอีเวนต์คู่ครั้งแรกที่ศูนย์การค้าโรบินสันราชพฤกษ์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา 17 พฤศจิกายน 65 มีเหล่าแฟนคลับแห่มาให้กำลังใจทั้งสองหนุ่มล้นหลาม ทั้งคู่ยอมรับว่าตื่นเต้น เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้ออกงานคู่กัน ดีใจเห็นคนมาเยอะ ส่วนตัวไม่คาดหวังว่ากระแสจะดีขนาดนี้ เพราะเป็นแนวที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน แต่ก็ตั้งใจทำงานทุกชิ้นให้ดีที่สุด ขณะที่ #แจมเองก็ไม่กลัวคนติดภาพ LGBTQ ยอมรับมีเขินฉากเลิฟซีนบ้าง แต่ก็เล่นจริงจูบจริง มองทุกอย่างเป็นงาน พร้อมยิ้มรับที่แฟนๆชอบโมเมนต์พี่ฟิล์มแอบถ่ายตอนนอนหลับในห้องพักที่สิงคโปร์ ความจริงไม่ได้ตั้งใจเสิร์ฟ fan service ขนาดนั้น แค่เอ็นดูน้องเฉยๆ